เรนนาเยอะมันตบขึ้นให้น่าขือ้นอที่มัตบขึ้นโอ t อ็นทีโเอ็นวัอสองทีโนวันสองทีโอเอ็นวันสองทีโอเอ็ โอ้แอนด์วันทูทีคานสเต็ปทูทีโอ้แอนด์วันทูทีโอ้แอนด์วันทูทีสปอร์เชนทูทีโอเพนเบสิกทูทีทีเซตค่าทูทีชัดค่าหนึ่งชัดค่าสองชัดค่าสามทูทีโอ้แอนด์วันทูแอนด์ทีโอ้แอนด์หมุนทูทีโอแฮนด์ทีแฮนด์ทูที โอแอนด์วันทูทีทาทูทีโอแอนวัแอนทโอแอนวันทูทีอเทินทูทีทีชาทูทีโอแอนวัทแอนทีโอแอนวันทโอแอนว three four and one two three four and one two and three four and one two three four and one two three four and one two three one step two three four and one two three four and one two three step turn two three open basic two three three touch two three Go and one, two and three. Go and one, two three. Go and one, two and three. Go and move, two, three. Go and hand hand two three. Go and one, two three. Three catch up, two three. Go and one two, three. and one, two and three. Go and one, two. Three. ตัวส so, uh ี่ตัวนวจะเข้าโคแคนเบสิกก็ได้นะครับอ้าวใครเหน่อยครับใครไม่เหนื่อยซอมครับ